แม่แม่ครับแม่เหมือนแม่หัวใจไม่เต้นแล้วหัวใจของแม่ไม่เต้นแล้วแม่ตายแล้วเหรอ โอเอโอเอนะลูกนะเอ๊ะหลับแล้วเหรอเนี่ยลูกเราทำไมหลับง่ายจังเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะกล่อมแป๊บเดียวก็หลับแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยหลับง่ายซะจริงๆนี่ลูกแม่หวังว่าถ้าเกิดลูกโตขึ้นลูกจะเป็นพ่อมดที่เก่งกาจนะเพราะว่าโลกเวทมนต์ของเรามันเริ่มมีพ่อมดแม่มดชั่วร้ายขึ้นมาทุกทีแม่หวังว่าลูกจะเติบโตไปเป็นพ่อมดที่ดีนะคี เฮ้ยแม่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงเมื่อไหร่เซ็งชะมัดเลยแพ้มาอีกแล้วอ้าวนี่คุณทำอะไรอะกล่อมลูกเหรอ เออคีเป็นไงบ้างนี่ลูกเอ้ยเฮ้ยคุณเป็นอะไรเหรอเหมือนกับว่าคุณหงุดหงิดมาเลยน่ะเมื่อกี้คุณบอกว่าแพ้แพ้อะไรงั้นเหรอก็แพ้พวกพ่อมดแม่มดชั่วไงล่ะนี่รู้ไหมว่าพวกพ่อมดแม่มดชั่วน่ะหรือว่าพวกพ่อมดแม่มดปีศาจน่ะมันเริ่มจะครอบงำโลกเวทมนต์ของเราแล้วฉันรู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะในการที่พวกพ่อมดแม่มดเริ่มมีแต่ความชั่วร้ายขึ้นทุกทีใช้พลังเวทมนต์ในทางที่ผิดๆเฮ้ยแล้วแบบนี้โลกเวทมนต์ของเราจะอยู่รอดไหมเนี่ย ฉันรู้สึกว่าพ่อมดแม่มดเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่ายระหว่างพ่อมดแม่มดฝั่งดีกับฝั่งชั่ว แล้วคุณล่ะคุณจะอยู่ฝั่งไหนเน่คุณถามแปลกๆนะผมก็ต้องอยู่ฝั่งดีสิแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณน่ะให้ลูกผู้ชายเนี่ยห่อผ้าสีชมพูหรือไงนี่ คีเป็นเด็กผู้ชายนะเอาผ้าสีชมพูมาห่อทำไมเนี่ยฮะเน่คนใช้อยู่ไหนเนี่ยเน่มาเปลี่ยนดิฉันไม่อยากให้ลูกฉันเนี่ยห่อผ้าสีชมพูค่ะค่ะมาแล้วค่ะใครเป็นคนหาผ้าสีชมพูมาห่อให้ลูกชายฉันลูกชายฉันจะต้องเป็นพ่อมดที่เก่งกาจที่สุดในโลกเวทมนต์จะมาห่อผ้าสีชมพูงี้ได้ไงไม่ใช่ผู้หญิงนะเน่เอาไปเปลี่ยนนี่คุณใจเย็นๆสิก็คนใช้เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ เฮ้ยอ่ะเอาลูกฉันไปเปลี่ยนแล้วกันนะเปลี่ยนเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีชมพูเออได้ค่ะได้เดี๋ยวฉันจะเอาผ้าไปเปลี่ยนให้ค่ะก็ใครจะไปรู้ล่ะหน้าตาเหมือนเด็กผู้หญิงขนาดนี้ไอ้ฉันก็นึกว่าเป็นเด็กผู้หญิงเฮ้ยแต่ละวันแต่ละเรื่องมีแต่เรื่องปัญญาอ่อนทั้งนั้นเรื่องแค่นี้คนใช้ก็ไม่รู้ นี่แล้วเธอน่ะก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านดีๆล่ะส่วนฉันจะไปดูพวกพ่อมดแม่มดชั่วร้าย ฉันจะกำจัดมันให้หมดสิ้นเลยเออนี่คุณคีคะคุณคีเออระวังค่ะคุณคีคะไม่ไปที่ประตูนะคะคุณคีคุณคีหยุดค่ะคุณคีหยุดนะคะไม่ได้ค่ะจะออกไปที่ประตูไม่ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่คุณว่าค่ะ เออเอาไว้อะเอออ่ะแม่แม่ครับแม่กลับมาแล้วเหรอครับนี่คีลูกทำอะไรอะฮะ ฮะดื้ออีกแล้วเหรอเนี่ยหืมนี่ลูกฉันดื้อหรือเปล่าฮะไม่ดื้อค่ะไม่ดื้อแม่ ครับผมอยากออกไปข้างนอกอ่ะ เออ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 ฮะ คุณคุณคุณเป็นอะไรคุณฮะคุณคุณท่านฮะพ่อพ่อ พ่อเป็นอะไรนี่เธอเอาลูกเอาลูกขึ้นไปก่อนเอาลูกฉันขึ้นไปก่อนเร็วๆโอเคได้ค่ะคุณคีคะคุณคีอยู่ด้านบนกันนะคะอย่าลงไปนะทำไมอ่ะฉันจะคุยกับแม่ฉันฉันจะให้แม่ฉันพาไปข้างนอกคุณคีคะอย่าดื้อสิคะหยุดค่ะไม่ให้ไปค่ะอะไรเนี่ยคุณเฮ้ยนี่คุณโอเคหรือเปล่าเนี่ยตกลงว่าคุณเป็นอะไรคุณโดนพลังเวทมนต์มาใช่ไหม <coughs> ใช่ผมโดนพลังเวทมนต์มา แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมไม่น่าจะมีชีวิตรอดผมฝากดูลูกด้วยนะอย่าลืมบอกกับลูกล่ะ ว่าผมรักลูกมากๆฝากบอกคีด้วยนะ <coughs> ฉันจะชุบชีวิตคุณขึ้นมา ไม่คุณต้องฟื้นคุณต้องฟื้นสิฉันจะชุบชีวิตคุณขึ้นมาฉันมีพลังเวทมนต์ชุบชีวิตเฮ้ให้ฉันลงไปได้ยังอ่ะฉันอยากลงไปแล้วเนี่ยฮะคุณคีคะลงไปไม่ได้ค่ะ ไปเข้านอนกันดีกว่านะอะไรอ่ะพ่อกับแม่ฉันเพิ่งมาฉันอยากลงไปเจอพ่อกับแม่คุณคีคะอย่าดื้อสิคะไปนอนดีกว่าค่ะเจ้าเมืองคะเจ้าเมืองตกลงว่ายังไงคะ เออคือแฟนฉันจะรอดหรือเปล่าคะฉันจะบอกว่าไม่น่าจะรอดนะไม่จริงนะ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าฉันมีเวทมนต์ชุบชีวิตทำไมฉันถึงใช้เวทมนต์ไม่ได้ล่ะคะเจ้าเมืองเป็นเพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะว่าถึงอายุไขของเขาแล้วไงล่ะเขาโดนพลังเวทมนต์มาหนักมาก รู้สึกว่าตอนนี้พวกพ่อมดแม่มดปีศาจมันจะเยอะเกินไป แล้วก็พลังเยอะมากๆด้วยไม่นะเจ้าเมืองคะ งั้นก็หมายความว่าแฟนฉันตายแล้วเหรอคะใช่แฟนของเธอได้ตายลงไปแล้วดูหน้าฉันสิฉันไปสู้กับพวกพ่อมดแม่มดปีศาจมาหน้าฉันถึงได้ยับเยินขนาดนี้ ฮะหมดสวยพอดียังไงซะเดี๋ยวฉันจะจัดพิธีงานศพ แฟนของเธอให้ยิ่งใหญ่และก็สมเกียรติในฐานะที่เขาได้ช่วยฉันปกป้องโลกเวทมนต์จากพวกพ่อมดแม่มดชั่วร้าย เขาเป็นคนดีมากเลยนะเพราะว่าความที่เขาเป็นคนดีเขาถึงต้องมาตายแบบนี้ไงล่ะ แม่ครับแม่ครับแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่ครับอ๋อแม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับคือว่าคีขอไป แม่ครับ แม่ แม่ร้องไห้เหรอ นี่แม่ยังคิดถึงพ่ออยู่เหรอครับเนี่ย แม่ แม่ลืมพ่อไปเถอะนะ จะให้แม่ลืมได้ยังไงล่ะ ก็ในเมื่อพ่อเป็นคนที่แม่รักที่สุด ถึงแม้ว่าเขาจะจากไปหลายปีแล้ว แม่ผมรู้ว่าแม่ลืมพ่อไม่ได้ แต่ว่าแม่ก็ต้องลืมนะ ไม่งั้นแล้วก็แม่จะมานั่งเสียใจแบบนี้ตลอดชีวิตไม่ได้อะ แม่ พ่อจากไปหลายปีแล้วนะ แม่อย่าร้องไห้ดิ ผมไม่อยากเห็นแม่ในสภาพแบบนี้ แล้วคิดว่าแม่อยากเป็นแบบนี้หรือไงล่ะ แต่ว่าแม่ แม่เกลียด เกลียดมากๆ เกลียดพวกพ่อมดแม่มดปีศาจ เค ถ้าเกิดลูกไปเจอพวกพ่อมดแม่มดปีศาจ ลูกต้องกำจัดมันนะ ลูกต้องกำจัดมัน ลูกอย่าปล่อยให้มันมีชีวิตรอด แม่เกลียด เกลียดพวกมันจริงๆ ที่มันทำให้พ่อต้องตาย นี่ว่าแม่น่าจะอาการหนักน่าดูเลยเนี่ย แบบนี้จะทำยังไงดี นั่งร้องไห้ทั้งวันเลย เฮ้ย นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ เค ฉันมาแล้วเค เฮ้ย ออกมายังอ่ะเร็วๆดิ จะไปฝึกเวทมนต์ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เดฟ มาไวจังเลยเฮ้ย ที่วันนี้มาไวเชียวนะ มาแล้ว ก็วันนี้แฟนฉันน่ะ ไม่อยู่นะเด้ ฉันก็เลยแบบ ไม่รู้จะคุยกับใคร อ่ะ ไปกันดีกว่าแล้วไปฝึกเวทมนต์กัน เดี๋ยวดิเดฟ ฮะ ว่าไงอ่ะ มีอะไร ฮะ นายมีพลังเวทมนต์ที่จะทำให้แม่ของฉันดีขึ้นไหมอ่ะ คือว่าตอนนี้แม่ฉันน่ะ อาการหนักน่าดูเลยอ่ะ อาการหนักงั้นเหรอ แล้วแม่นายเป็นอะไรอ่ะ คือว่าตอนนี้แม่ของฉันน่ะร้องไห้ทุกวัน ร้องไห้คิดถึงพ่อฉันทุกวันเลยอ่ะ ทั้งๆที่พ่อฉันก็จากไปเป็นสิบยี่สิบปีแล้วแต่แม่ฉันน่ะก็ยังร้องไห้อยู่เลย เฮ้ย คีมันยากอ่ะ มันเป็นเรื่องของจิตใจ ฉันไม่มีพลังเวทมนต์แบบนั้นหรอกนะ ไปเถอะเราไปฝึกพลังเวทมนต์กัน มา อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย เดฟ เดฟ โอ้ย นี่คีรี ฉันตามชอบเธอมาหลายปีแล้ว เธอไม่คิดจะชอบฉันต่อบ้างหรือไงฮะคีรีฮะ นี่ขอร้องอะนะ มาเป็นแฟนฉันเถอะนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ ฉันบอกว่าไม่ไงล่ะ ไม่ ไม่ก็คือไม่เข้าใจไหมฉันไม่เป็นแฟนกับนายหรอกนะฮะเดฟ นายมันเจ้าชู้ คิดเหรอว่าฉันไม่รู้ว่านายจีบใครบ้างอะฉันน่ะนะไม่มีวันเป็นแฟนกับนายหรอก เฮ้ย ไปดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย คิเล่ ฉันอยากไปฝึกเวทมนต์กับนายนะ หายไปไหนเนี่ย เดฟ คี คี นี่ วันนี้นายมาเรียนด้วยเหรอ ปกติไม่เห็นมาเลยอะทำไมวันนี้นายมาเรียนล่ะเนี่ย อ้าว คีรี ฉันก็ไม่เห็นเธอมาเหมือนกันเนี่ย แล้วทำไมวันนี้เธอมาเรียนล่ะ เห็นเดฟป่ะ นี่ ฉันนะจะไปฝึกเวทมนต์กับเดฟอะแล้วเดฟก็ชวนฉันมา หายไปไหนก็ไม่รู้อ๋อโธ่เอ้ย นี่ คีรี มายืนคุยกับคีนี่เอง เอ๊ะ ชื่อของจองกันด้วยนะ คี คีรี ตกลงว่าเธอสองคนนี่ยังไงเนี่ย มี something กันป่ะ เน่ คีรี ที่เธอไม่รับรักฉันน่ะ เพราะว่าเธอชอบคีป่ะเนี่ย เฮ้ย น่ารำคาญชะมัด ฉันไม่ได้ชอบกันทั้งนั้นแหละ ไปเรียนดีกว่าอ้าวนี่ฉันพูดแทงใจดำเธอปะเนี่ยเธอชอบคีใช่ปะนี่เดฟนายไปไหนมาเนี่ยฮะฉันตามหาเธอทั่วเลยตกลงจะไปเรียนเวทมนต์ไหมเนี่ยว้าไปแล้วนะถ้านายไม่ไปเรียนฉันไปแหละเอ๊ะหรือว่าสองคนนั้นจะแอบชอบกันจริงเพราะว่าฉันจีบคีรีมาตั้งนานไม่ชอบฉันสักทีแถมพอคีมาคีรีก็วิ่งไปหาคีทันทีโอ้อะไรกันเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่าเนเคนายจะปล่อยพลังเหรอดูทำท่าก็เดฉันนะจะฝึกพลังให้เก่งเลยฉันน่ะอยากจะเอาพลังไปสู้กับพวกพ่อมดแม่มดปีศาจงั้นนายก็โชว์พลังให้ฉันดูดิว่านายเก่งขึ้นหรือยัง โอเคได้ฉันจะโชว์พลังให้นายดูนะเดฟ เฮ้ยคี นายมีพลังออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหปกติไม่มีพลังออกมาแบบนี้นะเอาเลยคีเอาเลยสู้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 ฉันเริ่มทำได้แล้วโอ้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  โอ้โอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย <laughs> ไอ้คี โอ้ขอโทษนะที่ฉันขำนายอ่ะฉันก็นึกว่านายจะเก่งขึ้นน่ะแต่ว่านายก็เหมือนเดิมเฮ้ยนี่นายดูพลังฉันนะนายอ่ะต้องเสกพลังแบบนี้ อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 ยโอ้ยสภาพพอกันเลยนายกับฉันก็ไม่ต่างกันหรอกสรุปแล้วเราสองคนนี่คือยังเป็นพ่อมดที่ไม่เก่งใช่ไหมเนี่ยฉันว่านะเราควรต้องฝึกอีกเยอะเลยอะแม่ครับผมมาแล้วแม่ครับ แม่ครับคีกลับมาแล้วครับ แม่ เฮ้ยเดี๋ยวนะแม่แม่แม่ครับแม่เหมือนแม่หัวใจไม่เต้นแล้วหัวใจของแม่ไม่เต้นแล้วแม่ตายแล้วเหรอเสียใจด้วยนะคี ฉันมาไม่ทันมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแม่ผมถึงเป็นแบบนี้เจ้าเมืองมันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่พวกพ่อมดแม่มดปีศาจ แต่ว่าแม่ของเธอทำตัวเอง ฉันยืนยันได้แต่ว่าฉันมาช่วยไม่ทันไม่จริงอะไม่จริง ไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้ไม่จริงไม่จริงอะไม่จริงไม่จริงแม่ <laughs> ไม่จริงเจ้าเมืองส่งผมไปอยู่โลกมนุษย์ได้ไหมผมไม่อยากอยู่แล้วโลกเวทมนต์น่ะเพราะผมไม่รู้ว่าจะเป็นพ่อมดไปเพื่ออะไร แม่ผมก็ไม่อยู่แล้ว ส่งผมไปอยู่โลกมนุษย์เถอะนะ ผมอยากเป็นคนธรรมดาเธอตัดสินใจดีแล้วเหรอคีถ้าเธอไปอยู่โลกมนุษย์เธอก็อาจจะกลายเป็นมนุษย์ถาวรก็ได้นะ ฉันว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่าอยู่ที่นี่ไปก่อนเถอะอย่าตัดสินใจแบบนี้ไม่อะเจ้าเมืองผมตัดสินใจดีแล้ว ผมจะไปอยู่โลกมนุษย์นะเจ้าเมืองนะ ส่งผมไปอยู่โลกมนุษย์เถอะผมขอร้อง ผมไม่เหลือใครแล้วนะ ถือซะว่าผมขอเถอะก็ได้ก็ได้ถ้าเกิดนายคิดดีแล้วก็ตัดสินใจแล้ว ฉันจะส่งนายไปอยู่โลกมนุษย์ไปตอนไหนล่ะก็ไปตอนนี้แหละเจ้าเมืองจะให้ไปตอนไหนล่ะไปตอนนี้เลยใจร้อนจริงๆนะฮะก็ได้ งั้นนายยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจะส่งนายไปอยู่โลกมนุษย์ ฉันถือว่านายตัดสินใจดีแล้วนะคีนะการที่เรามาอยู่ในโลกมนุษย์แบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกันนะ ฉันว่าโลกมนุษย์วุ่นวายน้อยกว่าโลกเวทมนต์อีก ฉันน่ะตัดสินใจถูกแล้วที่มาอยู่โลกมนุษย์ เฮ้ยไปหาอะไรกินดีกว่าแถมของกินก็อร่อยด้วยในโลกมนุษย์แถมมีน้ำโค้กให้ฉันกินด้วย <laughs> ในโลกเวทมนต์ไม่มีน้ำโค้กกินแบบนี้หรอก เฮ้ยชื่นใจไปจ่ายตังค์ก่อนดีกว่าโอ้ขอโทษครับขอโทษโอ้โหให้ตายเถอะเปียกไปนั่นน่ะขอโทษครับคุณขอโทษอ๋อ อะไรเหรอคะอ๋อนี่คุณ อ๋ออ๋อฉันไม่เปียกค่ะโคโค้กไม่ได้โดนตัวฉันเลยค่ะ อ๋อฮัลโหลค่ะพ่อค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวไปค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะพ่อโอ้โหหนูยังซื้อของไม่เสร็จเลยเนี่ยโอเคค่ะเออแต่แต่ฉันว่าฉันทำโค้กเปียกเสื้อเธอนะ แต่ แต่ว่าเธอคนนั้นก็รีบไปไหนก็ไม่รู้ เออ แต่ว่ามันเปียกจริงๆนะเฮ้ยบรรยากาศก็ดี ฉันน่ะนะคิดดีแหละที่มาอยู่โลกมนุษย์เอ๊ะยายนั่นนี่ไปยืนคุยโทรศัพท์กลางถนนเชียไม่กลัวรถชนหรือไงอะเออเดี๋ยวรถก็มาหรอกโอ้อะไรก็ไม่รู้ฮู้ เอาละค่ะทุกคนนี่คือประวัติของคีนะคะตอนเด็กจนโตนะก็ได้รู้ว่าคีเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่แม่ก็เป็นแม่มดส่วนพ่อก็เป็นพ่อมดนะคะก็คือคีเนี่ยเป็นพ่อมดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้แถมฐานะที่บ้านคีเนี่ยก็ดูร่ำรวยนะคะดูเป็นพ่อมดแม่มดที่มีเงินแต่ว่าชีวิตรันทดมากเลยนะคะเพราะว่าพ่อของคีเนี่ยได้เสียชีวิตไปก่อนแล้วตามด้วยแม่ของคีทำให้คีเนี่ยไม่เหลือใครในโลกเวทมนต์จนต้องมาอยู่ที่โลกมนุษย์ถ้าเกิดอยากรู้ประวัติของตัวละครคนไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะอันนี้ก็ยังเป็นตอนพิเศษอยู่นะทุกคนนะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะอ้าวเฮ้ยแย่แล้ว รถมา รถมาคุณรถมาเฮ้ยเฮ้ยไม่นะเฮ้ยอย่า เฮ้ยเกือบไปแล้วอ๋ออ๋ออะไรเหรอ อ๋อ คุณคะเออมีอะไรเหรอคะ ฮะอ๋อรถรถเป็นไรอะ อ้าว รถเสียหลักเหรอ อ๋อ อ๋อฮัลโหลค่ะพ่อโอเคค่ะได้ค่ะ อ้าว แล้วไม่สนใจเลยไปเลยไง อ๋อเอ๊ะว่าแต่ทำไมฉันถึงยังมีพลังเวทมนต์หลงเหลืออยู่ล่ะใช่สิฉันไม่เคยทดลองการใช้เวทมนต์ในโลกมนุษย์นี่ฉันมีพลังเวทมนต์ในโลกมนุษย์เหรอเนี่ย